สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้พงก็จะพามาชม ลานจอดรถอาคารดีที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับผม ตอนนี้อาคารดีสร้างเสร็จแล้วนะครับ เป็น ลานจอดรถเนาะส่วนอาคาร C ก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ก็ติดอุโมงค์อยู่นะครับ ตอนนี้กำลังขุดอุโมงค์นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ไม่มีที่จอดรถนะครับ วันนี้พงก็จะพามาทำคลิปที่จอดรถ อาคารดีนะครับ เนี่ยอาคารดีก็จะอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ ติดกับศูนย์ราชการศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะอาคาร A นะครับผม เนี่ยเข้ามาก็ รับบัตรจอดนะครับ ที่นี่จอดฟรีสองชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ชั่วโมงที่สามถึงชั่วโมงที่หก ก็คิดเป็นชั่วโมงละยี่สิบบาทนะครับ ส่วนเจ็ดชั่วโมงจะเป็นเหมาจ่ายนะครับหนึ่งร้อยบาทแต่จอดไม่ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ อ้าวครับเอาละครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาขึ้นลานจอดรถนะครับเพื่อนๆครับ เนี่ยฮะก็หลังรับบัตรจอดก็ ขึ้นขึ้นซ้ายเนาะวนซ้าย ทางขึ้นก็ ใหญ่โตนะครับไม่คับแคบขับสบายสบายครับผม ฮะนี่ฮะ ขับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับยังยังไม่เจอนะครับน่าจะประมาณชั้นสาม ชั้นสามก็จะเริ่มเห็นลานจอด ที่นี่รู้สึกว่าจะมีที่ชาร์จแบตด้วยนะครับสำหรับรถไฟฟ้าไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆ นี่ฮะก็บนบนขึ้นมาเรื่อยๆครับ ประมาณสองชั้นนะครับบนขึ้นมาประมาณ สองถึงสาม ชั้นชั้นที่สามจะเป็น ลานจอด ชั้นข้างบนนี่ฮะน่าจะเริ่มเริ่มเห็นลานจอดแล้วครับเพื่อนๆ นี่ก็เริ่มเห็นลานจอดแล้วครับเพื่อนๆ ไม่แน่ใจนะครับผมผมเห็นเป็นไฟเขียวๆน่าจะเป็นที่ชาร์จแบตอยู่ขวามือนู่นนะครับผมเนี่ย ประมาณนั้นนะครับ อ่ะก็มีพี่รปภเนาะโบกให้ให้ ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นชั้นที่สี่ นี่ก็น่าจะเป็นชั้นที่สี่นะครับ อ่ะนี่ก็เป็นชั้นที่สี่ก็สามารถ หาที่จอดได้นะครับเพื่อนๆครับ โอเคเลี้ยวขวาครับผม ก็จะมีลี่เอ่อโทษทีครับก็จะมีพี่รปภนะครับหาช่องจอดให้นะครับน่ารักมากครับผม โอเคเราจอดตรงนี้แหละครับผม นี่ก็เป็นลานจอดเนาะลานจอดนี่ฮะก็ ใหญ่โตครับผมมีพื้นที่เหลือเยอะเยอะแยะมากมายเลยครับผม ครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่จะเดิน ไปเชื่อมต่ออาคาร A ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะอาคาร A ครับก็จะมีลิฟต์เนาะลิฟต์อยู่ตรงกลาง ถ้าจะเชื่อมต่อไปอาคาร A นะครับก็เป็นชั้นสองนะครับเพื่อนๆ นี่ฮะก็ออกมาบริเวณชั้นสองเนาะ อ่าโอเคก็ร่มรื่นดีครับช่วงนี้ก็ ทางอาคารก็นำต้นไม้เนาะมาตกแต่งให้ร่มรื่นครับมีเสียงเพลงเปิด เบาๆนะครับผมผ่อนคลาย อ่าฮะถ้าออกขวาก็จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นนะครับเนี่ยฮะออกซ้าย ถ้ามองไปทางขวาหน่อยนึงก็เป็นทางขึ้นนะครับ ตรงนี้นะ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่จะต่อไปอาคาร B ก็จะมีรถจอด เชื่อมต่อเนาะ อ่ะถ้าจะไปอาคาร A ก็เดินมาฝั่งซ้ายนะครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นทางเชื่อมสำหรับ ที่จะไปศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะอาคาร A นะครับแล้วก็จะมีทางเชื่อมสกายวอล์กไปยัง สถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูเนาะสถานีศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับ นี่ครับดีมากเลยครับเนี่ยก่อนถึงนะครับจะมีห้องน้ำ ห้องน้ำไม่เข้านะครับ นี่ฮะเดี๋ยวเราเข้าไปชมห้องน้ำใหม่กันครับ นี่ฮะผู้ชายอยู่ซ้ายผู้หญิงอยู่ขวาเนาะอ่ะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันครับ นี่ห้องน้ำใหม่ครับ โอเค ครับผมเลิศครับอืมโอเค ครับผมสวยครับสวย อ่าโอเค ก็เป็นห้องน้ำเนาะก่อนที่จะเดินขึ้นทางเชื่อมครับเพื่อนเพื่อนๆครับผม อ่าโอเคนี่ก็เป็นทางเชื่อมระหว่างอาคาร ครับผม ตอนนี้ทางอาคารก็ตกแต่งอยู่นะครับ ก็ น่าจะนำต้นไม้มานะครับผม นี่ฮะ แล้วก็เป็นสระเนาะน่าจะมีมีน้ำนะครับเพื่อนๆน่าจะประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้า อย่างไร จะอัปเดต สถานที่ ลานจอดรถอาคารดีให้ให้เพื่อนๆชมอีกครั้งนะครับว่าจะสวยงามหรือเสร็จสมบูรณ์แล้วจะเป็นอย่างไรเนาะ อ่ะนี่ก็เดินเข้ามานะครับก็จะมีการนำต้นไม้มาปลูก ครับผมมาปลูกเนาะ ถ้าคิดว่าโตขึ้นก็จะร่มรื่นมากกว่านี้ครับเพื่อนๆ
Wow.
สำหรับขวามือ นะครับผมก็จะเป็นสกายวอล์กทางเชื่อมไปสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับเพื่อนๆครับผมตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับเพื่อนๆยังไม่เปิดครับ ทางเดินเชื่อมต่ออาคารศูนย์ราชการแจ้งวัฒนาอาคาร A นะครับ ก็จะเดินเชื่อม อ่าประมาณนี้นะครับข้างบนก็จะ สามารถหลบแดดหลบฝนได้นะครับ ก็จะมีทางขึ้น ลานจอดรถชั้นล่างนะครับเดินขึ้นมาเรื่อยๆได้นะครับก็จะมีช่องทางขึ้นมานี่ฮะประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ข้างล่างก็จะเป็นลานจอดรถเหมือนกันนะครับเพื่อนๆครับ เป็นลานจอดรถเก่าเนาะ นี่ฮะ ก็น่าจะเป็นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับผม ที่สามารถที่จะ เดินไปแล้วก็รับแสงได้ด้วยครับประมาณนี้ครับ นี่ฮะด้านข้างก็นำดินมา มาลงเนาะ เอ่อสำหรับผมก็คิดว่าน่าจะปลูกต้นไม้ครับน่าจะสวยงามนะครับถ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆครับผม นี่ฮะก็จะมีทางขึ้นจาก ลานจอดรถชั้นล่างมาเรื่อยๆนะครับผม นี่ฮะด้านซ้ายพงคิดว่าน่าจะเป็นเอ่อ น่าจะเป็นน้ำเนาะ น่าจะเป็นลานแต่ว่าน่าจะมีน้ำอะไรประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวยังไงรออัปเดตคลิปที่ว่าเสร็จสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมพามาอัปเดตครับผม เบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเป็นลานจอดรถ อาคารดีเนาะที่เชื่อมต่อ ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะอาคาร A นะครับผมหรือว่าเพื่อนๆตอนนี้นะครับ ที่จะมาติดต่อศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับ ตอนนี้สถานที่จอดรถน้อยมากเลยนะครับผม ตอนนี้อาคารดีก็สร้างเสร็จแล้วนะครับผมก็สามารถนำรถมาจอดฟรีสองชั่วโมงได้นะครับ แล้วก็ชั่วโมงต่อไป สามถึงหก ก็ยี่สิบบาท ถ้าเจ็ดชั่วโมงขึ้นไปก็เป็นเหมาจ่ายหนึ่งร้อยบาทนะครับเพื่อนๆนี่ฮะเพื่อนๆ ก็จะเดินมาเรื่อยๆครับเดินมาเรื่อยๆคิดว่าถ้าสร้างเสร็จสมบูรณ์ก็จะ สวยงามมากๆเลยครับเพื่อนๆครับผม ทางเข้าตรงนี้นะครับก็จะเป็น สำนัก อัยการสูงสุด เนาะ ครับผม ก็เป็นประตูน่าจะเป็นประตูสี่ ครับผมประตูสี่ นี่ฮะก็จะมีทางขึ้นจากชั้นใต้ดินมา อีกช่องทางเนาะอีกช่องทาง ก่อนที่จะเข้าอาคารนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับก็ ยังมี นำแผงเหล็กมากั้นอยู่นะครับผม นี่ก็เป็นทางเข้านะครับเพื่อนๆทางเข้าครับทางเข้าประตูประตูสี่นะครับเพื่อนๆของศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะอาคาร A ครับผมนี่ก็มีหน่วยงานต่างๆนะครับ ก็ หน่วยงานด้านข้างๆก็จะเป็นเอ่อ ดี เอส ไอ นะครับผมแล้วก็เป็นเอ่อกรมกงสุลเนาะแล้วก็ศาลปกครองนะครับที่อยู่บริเวณใกล้ๆศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะอาคาร A นะครับผม และสำหรับนี้ก็เป็นภายในอาคารศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ อาคาร A นะครับผม อ่ะเดี๋ยวพงก็จะพามาอัปเดตตอนลงนิดๆนะครับผม นี่ฮะตอนลงก็ มีพี่รปภยืนอยู่ตามจุดนะครับคอยโบกแนะนำทางออกนะครับ นี่ฮะก็วนซ้ายลงครับผมมีพี่รปภโบก อยู่เรื่อยๆครับผม สะดวกสบายนะครับเพื่อนๆทางลงครับผมทางลงสะดวกสบายใหญ่โต ถือว่าทางลงก็ ระยะไกลหน่อยนึงนะครับไม่ไม่ใกล้เท่าไหร่เราหักโค้งนะครับก็คือไกลหน่อยนึงก็ค่อยหักโค้งครับผม ครับผม บางที่อาจจะแบบลงไปแล้วหักเลยอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับแต่ว่าที่นี่รู้สึกว่าจะขับ slope ลงไปไกลนิดนึงแล้วก็ค่อยหักประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆนี่ฮะ นี่นี่ก็ทางลงก็ เกือบเกือบ ร้อยเมตรได้นะครับเนี่ยฮะ นี่ฮะก็ หักซ้ายครับผม ไปเรื่อยๆครับผม ช่วงตอนนี้นะครับเพื่อนๆทางลงนะครับ ทางลงก็ จะมีเจ้าหน้าที่เนาะ คอยสแกนบัตรก่อนนะครับว่าเสียตังค์หรือไม่เสียตังค์นะครับ ปกติจะ ชำระผ่านตู้เนาะ ที่ที่เห็นกันนะครับผม ตอนนี้ถ้าเสียตังค์ก็ก็เสียตอนที่ว่าสแกนบัตรก่อนนะครับ ถ้าไม่เสียตังค์ก็ ไป หยอดตู้ได้เลย นี่ฮะก็เป็นชั้นชั้นหนึ่งเนาะก็เตรียมตัว คืนบัตร นี่ฮะ ก็จะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับ คอยสแกนบัตรก่อน ชำระเงินเนาะถ้าจอดเกินสองชั่วโมงนะครับผมเพื่อนๆครับ
ไม่เสียค่าบริการครับ
โอเคสำหรับผมก็ไม่เสียเงินเนาะไม่เสียตังค์ ครับก็ อยู่ในสองชั่วโมงฟรีครับผม นี่ฮะก็ ถ้าปกติก็ต้องมาเสียบบัตรนี่ฮะ แล้วก็ชำระเงินบริเวณตู้
ขอบคุณครับ
โอเค ถ้าซ้ายนี้ก็สามารถไปอาคาร B ได้นะครับ A เอ่อขวานี้ก็จะไปอาคาร A ได้ครับผม หรือออกถนนแจ้งวัฒนะได้ทั้งสองทางนะครับเดี๋ยวพงจะพาเลี้ยวซ้าย ไปดู จุดเชื่อมต่อ จุดรับส่ง ที่จะไปอาคาร B ต่อนะเพื่อนๆครับนี่ฮะก็จะเลี้ยวซ้ายแล้วก็มาเจอสามแยก ถ้าเลี้ยวซ้ายจะออกแจ้งวัฒนะนะครับขวาจะไปอาคาร B แต่ว่าเพื่อนๆลงจากอาคาร D มาเนี่ยก็สามารถเดินไปรอรถ รับส่งได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยก็จะอยู่ซ้ายมือนู่นเนี่ยฮะเนี่ยก็รถรับส่งฟรีก็ มามาพอดีเลยครับเนี่ยประมาณนี้ครับมีทั้งรถสองแถวนะครับแล้วก็เป็นรถกอล์ฟประมาณนี้นะครับ นี่ฮะก็สามารถนั่งรถ รถเอ่อต้องเรียกว่ารถ เอ่อรถรับส่งครับรับส่งครับเพื่อนๆรับส่งฟรีเนาะก็สามารถขึ้นรับส่งฟรีได้ไปอาคาร B ได้เลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าช่วงขวามือปกติจะเป็นที่จอดรถนะครับแต่ตอนนี้จอดไม่ได้แล้วนะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการรีวิวคร่าวๆเนาะสำหรับ อาคารDศูนย์ ราชการแจ้งวัฒนะนะครับเป็นอาคารจอดรถใหม่นะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ